ขาตานะ จะได้บูชาสักการะสถานที่ ที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมแก่ ทีฆานักขะซึ่งเป็นหลานของพระสารีบุตร เรื่อง เวทนาปริกหสูตรก็คือพูดถึง สุขเวทนาทุกขเวทนาและไม่สุขไม่ทุกข์ พระสารีบุตรท่านได้ฟังธรรมก็เป็นวันที่สิบห้า หลังจากที่ท่านบวชมานะครับก็ท่านก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ที่ตรงนี้ ดังนั้นเราได้มาบูชาสักการะก็จะได้เป็นสิริมงคลมีสติปัญญา ให้ความเจริญรุ่งเรืองแก่เราทั้งหลายอิมินา
อิมินา
สกาเลนะ
สกาเลนะ
ตังพุทธัง
ตังพุทธัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
อิมินา
อิมินา
สกาเลนะ
สกาเลนะ
ตังธัมมัง
ตังธัมมัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
อิมินา
อิมินา
สกาเลนะ
สกาเลนะ
ตังสังฆัง
ตังสังฆัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอบูชา
ขอบูชา
ถ้ำสุกรขาตา
ถ้ำสุกรขาตา
เป็นสถานที่
เป็นสถานที่
สำเร็จอรหันต์
สำเร็จอรหันต์
ของพระสารีบุตร
ของพระสารีบุตร
ขอการบูชาสักการะ
ขอการบูชาสักการะ
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
มีปัญญา
มีปัญญา
อันล้ำเลิศ
อันล้ำเลิศ
มีชีวิต
มีชีวิต
ที่มีความสุข
มีความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
ปรารถนาสิ่งใด
ปรารถนาสิ่งใด
ที่ประกอบแล้วในธรรม
ประกอบแล้วในธรรม
ขอความปรารถนานั้น
ขอความปรารถนานั้น
จงพลันสำเร็จ
จงพลันสำเร็จ
ในทุกสถาน
ในทุกสถาน
ในกาลทุกเมื่อเทอ
ในกาลทุกเมื่อเทอญ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ